อยากออกบ่สู จักหน่อยจั่งออกเด้อ งัวยายแต๋ว สบายดีสุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 8 โมงแล้วเด้อทุกคน มื้อนี้สิพาเลาะเข้าไปหาเห็ดลองเบิ่ง หลังจากที่ว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะทุกคน น้ำล้นไฮ่ล้นคัน นาตาลีก็ยังบ่ส่วงไข้ ยังโกงโยงเกงเยง ยังอันนั้นตึงเยิงตึงเยงอยู่ทุกคน แบบว่ายังมึนๆ หั้นนะ คือว่าค้าง ยังค้างอยู่ กะต่าน้อยห้อยศอกสิบ่ได้ สิเข้าป่าเข้าดงแล้วครับ คันฮ่มอันหนึ่ง มีบ่มีก็เลาะลองเบิ่ง เพราะว่าเนาะทุกคนว่าช่วงนี้เขาว่าเห็ดออก ก็สิเลาะลองเบิ่ง คันเฮาบ่เลาะพะยันบ่เห็นเพิ่นหั้นนะ ที่จริงน่ะอยากกินข้าวอยู่นะทุกคน อันแม่เพิ่นเอาปลามาให้ ปลานาง ปลาแม่น้ำของหั้นแหละ ปลานาง ปลายางนี่แหละ โอ้ย หนาวเลย ถืกน้ำพัดหนาว รถบ่อยาก เฮาบ่อยากปลาทุกคน อยากกินแกงเห็ด เพราะว่ายังอัน เฮายังเป็นไข้อยู่ คืออยากไปแบบจั่งซี้ว่าซั่นซะ ตามภาษาของเฮานั่นละ สิพาเขาเลาะเข้าป่าเข้าดงลองเบิ่ง น้ำล้นไฮ่ล้นคันดังตุเตียดตุเตียดทุกคน นาไฮ่ใหญ่ที่เนี่ยดำน่ะนานแล้ว นานแล้ว ปีนี้เพิ่นสิดำเอาบ่ เพิ่นหรือว่าเพิ่นสิหว่าน เพิ่นสิหยอด ยายแต๋ว เพราะปีนี้เพิ่นก็บ่สบาย เพิ่นเป็นไข้เนาะ ยังบ่ได้ออกจากโรงหมอเด้ บ้านเฮาน่ะเอิ้นโรงหมอ น้ำไหลทวนเทียนทวนเทียนทุกคน ปลาบ่บืนบ่นะเฮ้ย มีปลาบ่อนทุกคนน่ะ ปลามันบ่อนอยู่ได้ ฝนก็ตกดีดี อันซุมมันนาตาลีกับน้องสาวไปเฮ็ดนากับน้องเนาะทุกคน น้องสาวกับแม่นั่นละ อันว่าสิหยอด พันหยอดบ่ได้ น้ำมันไหล น้ำมันอั้ง น้ำมันอั้ง น้ำมันเต็มเบิดทุกคน เพราะนาเลิง นาเลิม นานาง นาเลิง นาน้ำ ซั่นซะ ฝนตกหน่อยก็น้ำไหลรวยๆ เพราะฝนมานั่นมันมา เพราะว่าน้ำมันมานำคลองถนนนะทุกคน มันเป็นเลิงลงมาเนาะ ไหลมาเต็มเลย ก็เลยว่าเป็นนั่น ส่องจิตส่องใจ จักสิได้ดำ จักสิได้หยอด กะสิดำแน่ครึ่งหนึ่ง กะสิหยอดแน่ครึ่งหนึ่งเนาะทุกคน แต่ว่าปลาขึ้นทุกคน แต่ก่อนมาไล่จับเอาปลาแถวนี้แหละ คันแม่นว่าเฮาอันนั้นหยอดตั้งแต่อันสงกรานต์ ช่วงอันแล้วสงกรานต์แต่ก่อนนั่นเนาะ แต่ก่อนน่ะ กะสิพอดีทุกคน เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มอๆ สิเข้าอันนี้แหละ หยอดๆ ต่อๆ กันนี่ นาพันสั้นๆ พอดีเปี้ยเลย เดี๋ยวนี้หยอดบ่ทัน เพราะน้ำเต็มไฮ่เต็มคันแน่ โอ้ ทางพุ้น คือสิได้ดำมาแล้วปีนี้ทุกคน หยอดกะแม่น หว่านกะแม่น หากส่วนหลายบ่ได้หยอด บ่ได้หว่านทุกคน ซุมนาตาลีน่ะมีแต่หยอดเอา หยอดมันก็คือดำเนาะ ก็เป็นหว่างเป็นหว่างคือเฮาดำนี่แหละ มันขึ้น คันมันขึ้นคักก็งาม คือเฮาดำแล้วเป็นกอไผกอมัน สิพาเข้าป่าเข้าดง แต่ว่ายังยืนจ่มอยู่ก่อนทุกคน ยังเว้าให้ฟังก่อน ให้หมานเด้อ หมานจักถ้วยหนึ่ง มื้อนี้เห็ดก็ได้ น้ำไหลสวดเทียนชนเทียน นางหน้าหนาวทุกคน นางเงือกๆ อยู่ จักเป็นหยัง เอฟซีเพิ่นว่า บ่แม่นเป็นไข้ติดมาแต่โรงพยาบาลพุ้นบ่ ย้านว่าอยู่ คือสิว่าความเพิ่น ความเอฟซีเว้าอยู่ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า กินยาแล้วก็นอนเด้อ เพิ่นว่า ขอบบุญคุณหลายๆ ที่เป็นห่วง ผู้ลางคนก็ว่าหายไวๆ เด้อ ขอบบุญคุณหลายๆ ที่เป็นห่วง เอฟซีเพิ่นหนึ่งเพิ่นก็ว่า ย้านติดมาแต่โรงพยาบาลพุ้นแหล้ว เป็นไข้เป็นหนาวนั่น ก็อยากส่วนหนึ่งอยู่เนาะทุกคน ท่านหมอเพิ่นก็ว่า ปิด อิหยัง ญาติที่มาเยี่ยมคนไข้นั่น ปิดปากเด้อ เพิ่นว่า ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาด เพิ่นว่า ว้า จะมาพาเอาผ้าปิดปากแซวๆ ทุกคน ปิดแล้วพอหันใจผืดใจตา ทำบ่เคยปิด โอ้ย หมุนหมู่หมุนมัด เดี๋ยวนี้ยังตะหลานน้อย น้องลิง หลานลิง ลิง ลูกยายจิกแหละ อยู่นำป้าเพิ่น นำยายแตวอยู่พุ้นแหละ เพิ่นซุมมันนาตาลีพากันมาก่อน ตายแล้วสิบ่ฮอดป่าเห็ด เวลาสิเบิดก่อนแล้ว อ้าย คะน้าขาดว่าทุกคนนี่นะ ไหลลวไหลลวง ไหลลุไหลลวง อื้อหือ คะน้าขาดเป็นลาว หูจงโป่งเลย ฮอดป่าแล้วทุกคน กะสิพาเอาเมืออยู่ผ่าน คันบ่มีก็เมือไวหั้นนะ เพราะว่าดังไฟป่าไว้ เอา บ่แม่นดัง เอา ดังก็แม่นเอาถ่านนะ คีบถ่าน มันบ่แม่นด้นพื้นทุกคน เอาถ่านใส่ไว้ อย่ามันเบิดไวหั้นนะ คันแม่นได้เฮ็ดเมือก็แกงเลยว่าซั่นซะ ยังบ่ได้จักดอกทุกคน ไปทางใดเนาะบัดนี้ มื้อนี้วันศีลใหญ่เด้อทุกคน เขาว่าวันศีลใหญ่ ลงน้ำเลิก ระวังหน่อยนะ เขาจั่งซั้น เข้าป่าก็ระวังหั้นนะ ป๊าด ยุง ยุง โพดโพ ใยแมงมุมก็เต็มอยู่ คือสิบ่ได้จักดอกทุกคนเอ้ย ยังบ่เห็นจักอันอยู่ มีแต่เสียงนกกุดฮ้องแซวๆ หว่านตุหมูบตะที่นะ ตาสะออนทุกคน โพดโพ ยุง ก็คือเสียงไก่ป่าขัน โอ้ย ทุกคนบ่มีมาเลาะ อันนี้หาพามาเลาะซื่อๆ เด้อทุกคน ย้านว่าเพิ่นออกหั้นนะ แต่มันก็ยังบ่ได้ออก แต่พามาเลาะเบิ่งซื่อๆ เพราะว่ามันก็ฤดูนี้ก็มันก็ออกอยู่แล้วเนาะทุกคน ย้านว่าเพิ่นลักออกหั้นนะ ก็บ่ว่ากันเด้อ สู่ผู้สู่คน พามาเลาะมาเบิ่ง ย้านมันออกปะเฮาหั้นนะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ ก็สิพาหาอีก สู่ทุกคน อย่าฟ้าวหนีปะนางเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหน่ายทุกคน เพราะว่าบ่ได้คลิปนี้ คลิปหน้าถือว่าหมานก็มีเนาะ คลิปต่อๆ ไปพุ้นแหละ ก็ขอบคุญขอบคุณหลายสู่ทุกคนที่ติดตามนาตาลีตลอดมา ที่ว่าที่เบิ่งที่ชมหั้นแหละ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี สวัสดีจ้า โอ้ย ทุกคนเอ้ย ยุงหุ้มผึกๆ ลากล้องเพิ่นอยากเว้าให้พี่น้องฟัง ตื่นผ้าขาวอันนะทุกคนนี่ละ ฮะ ตกใจเบิด นึกว่าคนมายืนหั้นนะ